อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
เขื่อนขุนด่าน
โอ้วันนี้พี่เสืออยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับทุกคนวันนี้พี่เสือพาเพื่อนๆนะครับมาดูไดโนเสาร์นะที่มาจัดที่เขื่อนขุนด่านเฮ้ยเรามีอะไรมาเนี่ยเราจะมาตามหาตัวนี้ตัวนี้คือ เรียกชื่ออะไรชื่อชื่ออะไร <laughs> กอกิออส
เล็ก
เล็กซ์นะฮะเราจะมาดูกันว่าที่เขื่อนขุนด่านนี้จะมีกอกิออสเล็กหรือเปล่านะครับทุกคนอ้าวพี่เสือเข้ามาแล้วยังไงครับเจออะไรเนี่ยเจออะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือตัวที่เราเจอบ่อยมากเลยนะทุกคนนี่ นะตัวนี้ชื่อว่าคริปโตดอนนะอ่าคริปโตดอนนะครับโอ้โห นี่โหบรรยากาศไดโนเสาร์พี่เสือดูบรรยากาศก่อนบรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้โห นี่ นะครับโอ้โหตั้งอยู่ตรงริมเขื่อนนี่เลยโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับทุกคนนี่อ้าวพี่เสือด้านซ้ายไหมด้านซ้ายไหมด้านซ้ายไหมนี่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  โอ้โหตัวนี้นะครับมามาพร้อมกับเอ้ยนี่เขามาตัวเดียวอ่ะ ทำไมตัวนี้เขามาตัวเดียวอ่ะ ใช่สเตโกซอรัสไหมเนี่ย ใช่นะตัวนี้ก็สเตโกซอรัสนะนี่พี่เสือโอ้โห ตอนนี้เรามาบรรยากาศอย่างดีมากเลยนะครับทุกคนนี่คามาลาซอรัสอยู่นี่เลย โอ้ เขามาพร้อมกับ ลูกเขาอ๋อสวัสดีคามาลาซอรัสโอ้ยคามาลามืดตื้อเลย <laughs> โอเคโอเคนี่นะฮะโอ้โหเป็นการจัดที่บรรยากาศดีมาก นะครับนี่พี่เสือแล้วตัวนี้ตัวอะไรพี่เสือ เสือครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรครับ
อีกัวโนดอน
อ๋ออีกัวโนดอนเหรอเนี่ยโอ้โหสวัสดีอีกัวโนดอนนี่ อีกัวโนดอนมาตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งตัวสวัสดีนะอีกัวโนดอนฮ่าฮ่า ขยับหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเขาขยับนะขยับนะผมขยับอยู่นะเห็นผมหรือเปล่า นี่ พี่เสือแล้วมีอะไรอีกหุย โห อันนี้คืออะไรนะ อะไรนะ
อาโน
อูราโนซอรัสนะครับทุกคนนี่อูราโนซอรัส นี่ โอ้โห จัดเต็มมากจัดเต็มมากอูราโนโอ้ยข้างๆอูราโนมีไดโนเสาร์ไอ้นี่ด้วยอ่ะ มีรถไดโนเสาร์ที่พี่เสือเคยไปด้วยอ่ะทุกคน
อยาก
อ่าเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้บ้างนี่เป็นโซนไดโนเสาร์กินเนื้อ <laughs> อันนี้อะไร อะไรนะ สยาม
โมไทแลนนัสอีสานเอ็น
ใช่ไหมสยามโมไทแลนนัสอีสานเอนซิสนะครับเฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้สยามโมซอรัสสุธีธรณี สุธีธรนี้นะฮะทุกคนนี่เฮ้ยเขามาสองตัว โอ้โห เฮ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก สวัสดีสยามโม สวัสดีครับโอ้โหอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ แรปเตอร์เวโลซีแรปเตอร์เอ้ยแต่แรปเตอร์เขามาเป็นขบวนนะวันนี้เขามาตัวเดียวฮ่าเสร็จเรา ฮ่ามาตัวเดียวก็เสร็จพี่เสือเลยกัดกินเลย เอาแล้วเอาไหนเล็กเล็กตัวไหนเล็กของพี่เสือมายัง เจอยัง ยังไม่เจอนะครับทุกคนอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้คืออะไร ไดโลโฟซอรัสนะครับ โอ้โห ใครมาบรรยากาศดีมากงี้เลยนะทุกคนเฮ้ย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  เฮ้ย กาลิมีมัดทุกคน เฮ้ยมีเสียงด้วยอะ โห สวัสดีคุณกาลิมิมัด หน้าคุณชัดมากเลยนะ <laughs> ตาเขาแดงๆอ่ะกาลิมิมัดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไดโนเสาร์ไอ้นี่แล้วคำรามแล้วอ่ะด้านนี้เป็นไดโนเสาร์น่ารักใจดีชื่ออะไรนะ
ไทรเซราทอป
อะไรนะ
ไทรเซราทอป
อ่าสเตโกซอรัส
ไทรเซราทอป
อ๋อไทรเซราทอปนะทุกคนนี่ ตัวนี้โอ้โห สวัสดีคุณร้อนไหมคุณไทรเซราทอป ผมไม่ร้อนหรอกครับเพราะว่าผมมี อะไรเนี่ย
ผู้เวียงโกซอรัส
โอ้ภูเวียงโกซอรัสนะทุกคนตัวใหญ่สูงลิบเลยเป็นไดโนเสาร์ประเทศไทยนี่ไง ภูเวียงโกซอรัสนะครับอยู่ที่เขื่อนขุนด่านนะตอนนี้ นะครับโอ้โห โอเคภูเวียงโกซอรัสเอ้า นี่ก็ไทรเซราทอปเหมือนกันนี่ ใช่ไหม
เซราทอปแล้วก็สไตลาโค
สไตลาโคซอรัสนะครับทุกคนนี่สไตลาโคมันต่างจากไทรเซราทอปยังไง
มันจะมีนอนแค่นอนเดียวแล้วมันจะมี
มีนอยาวๆหนึ่งนอแล้วมันก็จะมีนอไอ้อะไรนะเข่าแหลมๆด้านข้างใช่ไหมแบบนี้นะทุกคนนี่
ข้างหลังเมื่อกี้มีเควสไซโคแอลยักษ์สองตัวเควสไซโคแอลยักษ์สองตัว
ไหน อะไรนะ เควสซันโคสองตัวเฮ้ยโอ้โห พี่เสือเควสมันจะทำลายเขื่อนขุนด่านไหมเนี่ย โอ้ พี่เสือเควสซันโคแอตลาสสองตัวนี้มันดุมากเลยนะพ่อว่า สวัสดีคุณเควสซันโคแอตลาสว้ายเควสซันโคมันสวัสดีเราด้วยแหละทุกคน โอ้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหนีบคอเราเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
บาลิเต
แบริโอนิกเหรอ แบริโอนิกนะครับทุกคน โอ้โห
เหมือนเซราโซลโตซอรัส
เหมือนอะไรนะ
เซราโตซอรัส
เซราโตซอรัส หรอแต่ว่าพ่อว่าพ่อเจอตัวใหญ่แล้วนะ ไหนไหนไหนตัวที่ตามหาเจอยัง ยังไม่เจอเลยอะแต่นี่ พี่ใหญ่ของเรา เจ้า ไทเซอราทอปเอ้ยไม่ใช่ ไทรันโนซอรัสเล็กซ์นะครับทุกคน โอ้โห คุณพี่ใหญ่
ตัวนี้
อะไรนะ แล้วตัวนี้ล่ะ
อินโดมินัสเล็ก
อินโดมินัสเล็กบุกเขื่อนขุนด่านอีกแล้วฮ่อ อ้าว
หลบซ่อน
มันซ่อนอยู่ตัวนี้ โอ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะกาลิมิมัสหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ยใช่นะนี่กาลิมิมัสนะทุกคนนี่เอาเขามาซ่อนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงด้านหลัง <laughs> นี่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 อย่างนี้เลยนะทุกคนด้านหลังทำไม เฮ้ยไหนดูนี่ตัวเดียวกันหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนมันมีความใกล้เคียงแต่มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นขนนี่นี่อันนี้มันเป็นขนแต่อันนี้มันเป็นนอนี่เห็นเปล่านี่เป็นนอ เออ โอ้โหเป็นไงทุกคนนี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย
ทีเล็ก
ไหน เอ้า เจ้าทีเล็กอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โห เจ้าทีเล็กมาสองตัวเลยทุกคนนี่ทีเล็กตัวนี้กับทีเล็กตัวนู้น แล้วทีเล็กตัวนี้กำลังต่อสู้กับอินโดมินัสเล็กนะครับทุกคน เอาละ เราปล่อยให้เขาต่อสู้ไปก่อนเราต้องหนีแล้วพี่เสือหนีแล้วเขามาแล้ว เราเรามาหลบซ่อนตรงนี้ก่อนนี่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  อันนี้เป็นอะไร สเตโกซอรัสนี่นะฮะอันนี้ไดโนเสาร์ใจดีนะ นี่ไดโนเสาร์ใจดีสเตโกซอรัสสองตัวนะครับ โอ้ เฮ้ย
ไปโก
สเตโกซอรัสสองตัวเนี้ยแล้วด้านข้างเขายังมีอีกนะไดโนเสาร์อะไรอีกเนี่ย อันนี้ชื่อว่า
เทราโนดอน
เทอราโนดอนโอ้เจ้าเทอราโนดอนสองตัวนะครับเอาอย่างนี้เทอราโนดอนก็ต่อสู้กับเควสซันโคได้ดิ ได้ไหม ไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้ผมต่อสู้ได้นะเขาบอกเขาบอกแต่ว่าคุณดูตัวเขาก่อน ตัวกระเปียกมากตัวเท่าพี่เสือเลย <laughs> แต่เควสซันโคตัวแค่ไหน โอ้โหตัวอย่างยักษ์เลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนั้นมันมันดิ้นได้อะ เฮ้ยทำไมนั้นดิ้นได้อะ เฮ้ย เฮ้ยรถรถนี่วิ่งได้ด้วยพี่เสือ เขาดิ้นได้อะ <laughs> มันเท่มากอะ เออมิติใหม่อันนี้อะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์กำลังท้อมลูกของมัน
ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรอะ สองตัวนี้ชื่ออะไรอะ ใช่อีกัวโนดอนไหมไม่ใช่ ไม่ใช่แต่กาลิมิมัสตรงนี้นะเรารู้จักนะ เออตัวนี้เรารู้จักนะกาลิมิมัสนะทุกคน นี่ เออแต่ตัวนี้สองตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน เออ ชื่ออะไรหรอ <laughs> เราจำชื่อไม่ได้นะ
เขาบอกว่าเขาใส่หัว
เขาใส่หัวแล้วบอกว่า
เมื่อกี้ต้องใส่หัว
ใส่หัวทำไมเหรอครับคุณ คุณจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันครับใช่ไหม เออโอ้โหนี่ก็บรรยากาศดีมากนะทุกคนอากาศดีมากเหมือนกันนะครับนี่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะมีไดโนเสาร์ให้เรานั่งด้วยนะ ไดโนเสาร์ไรเดอร์ก็มีตรงนี้นะครับนี่ ไดโนเสาร์ไรเดอร์นี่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 ตรงนี้เลยให้เราได้นั่งนะมีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับทุกคนตรงนี้นะอ่ามีสกูตเตอร์ไดโนเสาร์นะที่เราให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะใส่หัวได้ด้วยนะกระดุกกระดิก นี่กระดุกกระดิกเลย อ่าแล้วก็มีโหหุ่นไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย นะทุกคน ไปโอ้โห เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเจอไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยพี่เสือ สนุกไหมสนุกไหมแต่เราเจอตัวนี้เปล่า ว้า กอกีออสเล็กนี่หายากจริงๆนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่กันก่อนดีกว่าเนาะโอเคครับแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวไดโนเสาร์ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อนะทุกคนวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วอูลาโนซอรัสฮะ เออเขาบอกว่าใช่ใช่ใช่